นี่มีนาสงสารเหนียงคอแม่เธอมั่ง ฮะ เหนียงเราอะ เรียกแล้วสงสารเหนียงแม่มั่ง
เริ่มต้นวัน
โอ
ที่เป็นวันที่ต้องวุ่นวายมากๆของคุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชาอย่างแน่นอน
้ ดึงคอแม่โยไปโยมา
เพราะวันนี้เธอมีนัดกับยายส้มจุกครับเซอร์ไพรส์น้องตามคำสัญญาครับ คุณนาเคยสัญญาว่าจะเอาเงาะไปให้เธอกิน เรามาติดตามภารกิจสัญญาของคุณหนูนากันนะครับ
เดินก่อนลูกเดินก่อนเดินก่อนนี่นะเดินก่อนลูกเดินก่อนนะเดินก่อนลูกเดิน
จะวุ่นวายขนาดไหน เพราะว่าวันนี้เนี่ยกระเป๋าวิเศษไม่ได้อยู่ที่ลุงแทนนะครับ แต่มาอยู่ที่คุณหนูนากัญจนาครับ
เดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน เดินมาก่อนลูกเดินมาก่อน เดินมาก่อน รู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนลองดูดิ ลองดูนะคะดิ รู้ด้วยว่าอยู่ตรงไหน เดินมาก่อนลูกเดินมาก่อนเดินมาก่อน
แอบงอไว้ที่ไหนส่งจบมีนาขอคนที่งอวันกรอบกรอบเธอแอบไว้ที่ไหน ส่งจบมีนารอทุกวันในฝันอยากกินแต่งอแอบงอไว้ที่ไหนขอให้ส่งจบเธอนะอยากกินงอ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 
ฉลาดอะไรขนาดนี้เนี่ยส้มจุก
ลุงแทนค่ะพี่แอดสอนส้มจุกส้มจุกไม่ผิดนะคะ
พี่ว่าลุงแทนเนี่ยไม่ได้สอนหนูหรอกนะ คงจะแอบฝึกทำเองใช่ไหม
บอกว่าลุงแทนสอนเฮ้พี่แอดเนี่ยเชื่อน้องหน่อยสิคะเดี๋ยวแบ่งเงาะให้พี่แอดกินนะคะ
อยากกินทุเรียนค่ะ
งั้นอดถึงเงาะและก็ทุเรียนก็แล้วกันเล่นตัวดีนะ
ว่าไงลูกว่าไง ลุงตอนนี้แค่จะลง เงาะลอยไปแล้ว พี่เอ๋มีเขาเงาะในกระเป๋าคุณนาลอยไปแล้ว นะห่วงแม่ เอาเนี่ย โอ๊ยหายพูดหนัก แรงทำไม่ไหว เวลาเขาวิ่งมานี่สู้ไม่ไหว หมดแล้ว รู้จักคำว่าหมดแล้วไหม หมดแล้ว มีนา มีนาลูก มีนา มีนาลูกทูจ้าทูจ้าป้าก่อนทูจ้า
วันนี้คุณหนูนาทำตามสัญญากับเด็กแล้วนะครับ ได้กินเงาะหลังจากที่รอมานาน
ทูจ้าทูจ้าป้าก่อนทูจ้า
คงจะฟินมากครับ ดูเอาใจคุณนาสิครับสั่งเธอทำอะไรเธอทำหมดครับ
หมดแล้วนะทีนี้หมดจริง หมดจริงเข้าใจเปล่า เออหมดแล้วนี่ดูสิมันหมดแล้วอุ้ย
ขอบคุณทุกๆการดูแลจากทางโคชบาลลำปางครับ
คิดถึงนะส้มจุกมีนาบ้านแรกที่ประกบคู่เติมเต็มรักอุ่นนา พ่อตาและแม่จันคอยอยู่เคียงข้างให้เธอรู้ว่ารักและห่วงใย Oh ทุกคนเฝ้ารอดูเธอในทุกๆวัน รอยยิ้มและเสียงหัวเราะยังอยู่ในใจเราสมจุกมีนะความรักไม่เคยลืม เราจะคิดถึงเธอเสมอไป คิดถึงนะ สมจุกมีนา